เดี๋ยวครับเพื่อน หลังจากขายเสื้อผ้ามาแล้วครับ ชีวิต มาฮอดบ้านครับ รดน้ำต้นไม้ครับ ชีวิตพ่อค้าก็ประมาณนี้แหละครับ กลับมาฮอดบ้านก็เปิดหูเปิดตาครับ กดไป สู้ๆไปครับ ชีวิตคนเรา นี่ครับทุ ทุเรียนน้ำครับนี่ทุเรียนน้ำ เริ่มมืดแล้วครับ ขายของมาก็มาฮอดบ้านก็ประมาณห้าหกโมงแลงครับเพื่อนๆมาฮอดก็รดน้ำต้นไม้ต่อครับ ชีวิตพ่อค้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจครับอันใดบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยครับ ฝากติดตามช่องน้อยนะครับเด้อครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ